สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ ตำสับปะรดนะคะใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ปูอัดไส้กรอกแล้วก็หมูยอนะคะ แล้วก็ มาม่า ลงมือตำกันเลย เนี่ยพริกก็ตามชอบนะคะทุกคนพริกกับกระเทียม อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ใส่น้ำตาลไปนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคน1ช้อนเลย น้ำปลา กะเอาค่ะทุกคน น้ำปลาร้าค่ะทุกคน ผงนัวเติมความอร่อยนะคะ อันนี้ไปปอกข้าวโพด ฝานข้าวโพด อยากกิน เห็นสับปะรดน่ากินก็เลยซื้อมาตำดีกว่า น้ำมะนาวด้วย ใส่ซีกเดียวก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวหวานของสับปะรดอยู่แล้ว ชิมน้ำก่อน นี่ค่ะ ตำแล้วก็จะได้น้ำแบบนี้ ใส่สับปะรดไป คนๆนะคะทุกคน ขอความหอมของพริกป่นนิดนึงนะคะทุกคน ใส่พริกป่นด้วย สุดท้ายนะคะทุกคน ใส่ข้าวโพดทีหลังเขาจะได้ไม่แตกออกจากกันมาก จะได้น่ากิน เลย น่ากินมากเลย นี่ค่ะทุกคนตำข้าวโพดสับปะรดมาม่า ทุกคนวันนี้ตำแบบให้จุกๆอร่อยๆไปเลยนะคะทุกคน นี่น่ากินมากค่ะทุกคน อร่อย เวลากินกับสับปะรดเนี่ยอย่างอร่อยเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวๆหวานๆมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ